การแข่งขันเทคบอลชิงแชมป์โลก 2023 รอบชิงชนะเลิศ วันที่ 3 ธันวาคม 2566 ที่บางกอกอารีนาหนองจอกเจ้าภาพอย่างทีมเทคบอลไทย มีโปรแกรมลุ้นแชมป์ 2 ประเภท ประเภทหญิงคู่สุภาวดีวงศ์คำจันทร์จับคู่กับจุฑาทิพย์กันทธง ที่ได้รองแชมป์หญิงเดี่ยวไปเมื่อวานนี้พบกับเปตราเพชี และโนราวิกเช่คู่สาวแกร่งจากฮังการี ผลการแข่งขันปรากฏว่าคู่สาวไทยดีกรีแชมป์เวิลด์2สนามและแชมป์เอเชีย ไม่ทำให้กองเชียร์ผิด หวังเอาชนะไป 2 เซต รวด 12-8 และ 12-6 คว้าแชมป์โลกไปครองเป็นครั้งแรก ในประวัติศาสตร์ของเทคบอลไทย ประเภทคู่ผสมสุภาวดีวงศ์คำจันทร์จับคู่พักพงษ์เดชเจริญเอาชนะวานีโมราเอส ดาครูซกับเลโอนาร์โดลินโดโซเดอัลเมดาจากบราซิล 2 เซต รวด 12-4 และ 12-6 คว้าแชมป์โลกให้กับเทคบอลไทย และเป็นการคว้าดับเบิลแชมป์ของสุภาวดีในศึกชิงแชมป์โลกครั้งนี้ด้วย สรุปผลงานของทีมเทคบอลไทยในศึกชิงแชมป์โลกครั้งนี้ สามารถไปถึงแชมป์2ประเภทได้แก่หญิงคู่และคู่ผสม 1 รองแชมป์จากหญิงเดี่ยว และอันดับ 3 จากชายคู่ส่วนฮังการีได้แชมป์ชายคู่ บราซิลได้แชมป์หญิงเดี่ยว และโปแลนด์ได้แชมป์ชายเดี่ยว